นอกจากนี้ค่ะที่ประชุมคณะรัฐมนตรียังเห็นชอบค่าเสี่ยงภัยการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสม.นะคะในการเฝ้าระวังป้องกันแล้วก็ควบคุมโรคติดเชื้อโควิด -19 ในชุมชนของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขนะคะโดยจ่ายเป็นค่าตอบแทนพิเศษคนละ500 บาทต่อเดือนให้แก่อสม.และอสส.รวมไม่เกิน 1,50,000 คนต่อเดือนจะจ่ายให้เนี่ยเป็นระยะเวลา 7 เดือนนะคะก็นับตั้งแต่มีนาคมที่ผ่านมาไปจนถึงเดือนกันยายนที่จะถึงนี้กรอบวงเงินไม่เกิน 3,622 ล้านบาทนะคะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้ทำความเข้าใจกับคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรวมไปถึงอีกท่านหนึ่งนะคะคุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะว่า 7 เดือนนี้ค่ะเป็นเพียงการอนุมัติรอบแรกแต่ก็จะมีการดูแลอสม.ไปเรื่อยๆหากโควิด -19 ยังไม่หยุดแพร่ระบาดนะคะแล้วก็ยืนยันว่าซาบซึ้งถึงหน้าที่ของอสม.แล้วก็เข้าใจถึงความลำบากในการทำงานนะคะฟังเสียงของท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ
ผมยืนยันว่าผมจะดูแลเขาต่อไปนะครับ ต่อไปที่ว่าเนี่ยคือบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเราไปกำหนดเวลา นะยาวนานเกินไปมันก็ไม่เหมาะสม ในเรื่องของการบริหารงบประมาณแต่ผมยืนยันนะครับอันนี้ก็เร่งรัดว่า7 เดือนแรกเนี่ยรีบจ่ายเขาให้ได้โดยเร็วที่สุด แล้วผมคิดว่าสถานการณ์ตราบใดที่สถานการณ์นี้ยังมีอยู่ นะครับ ถึงมันจะไม่มีอยู่ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังกันต่อไปในเรื่องของการเตรียมการรับการท่องเที่ยว เตรียมการรับนักท่องเที่ยว เตรียมการรับ อะไรล่ะ การท่องเที่ยวนักธุรกิจอะไรต่างๆก็แล้วแต่ นะการรักษาพยาบาลที่จะต้องเป็นรายได้หลักของประเทศหรือจะกลับเข้ามาอีก ผมก็ต้องใช้เขาอยู่ดีอ่ะ ตราบใดที่ยังใช้เขาในเป็นกลไกตรงนี้อยู่ ผมก็ยินดีที่จะให้ ค่าตอบแทนนี้เป็นพิเศษนะ มันอาจจะ ยาวนานกว่านั้นด้วยซ้ำไป แต่ผมขอว่าผมขอจ่าย7 เดือนนี้ก่อน เพื่อให้เทียบเท่า กับอีกหลายหน่วยงานที่รับ เงินค่าตอบแทนพิเศษนี้นะครับ
การแผ่นดินนะคะ
ด้านคุณไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยเพิ่มเติมนะคะว่านายกรัฐมนตรีค่ะเร่งรัดให้มีการจ่ายเงินให้เร็วที่สุดเป็น2ช่วงก็คือมีนาคมถึงมิถุนายนรวม4เดือนเป็นเงิน 2,000 บาทต่อคนนะคะแล้วก็เดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนจะตอบแทนเป็นรายเดือนค่ะส่วนที่ให้7เดือนก่อนก็เพื่อให้เป็นบรรทัดฐานเดียวกันกับบุคลากรสาธารณสุขกลุ่มอื่นๆตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนดวิธีการเบิกจ่ายเงินเพิ่มสำหรับบุคลากรสาธารณสุขในช่วงโควิด -19 ค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 นะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งเพื่อที่จะติดตามวิดีโอที่น่าสนใจ เรามีให้ได้รับชมอีกเพียบเลยนะคะ แล้วถ้าไม่อยากพลาดรายการสดๆ สามารถติดตามได้ที่ TNN Live หรือว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะกดลิงก์ใต้วิดีโอด้านล่างนี้เลย เพื่อติดตามพวกเรากันต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ